ผมจ็อกกี้นำศักดิ์เทพนรงค์ครับ
นำศักดิ์เทพนรงค์ความรู้สึกยังไงบ้างปีนี้ได้เป็นแชมป์
ก็ดีใจครับ
ดีใจ
ดีใจก็ ปีก็ทั้งปีแข่งขันกันมาก็อาชีพจ็อกกี้ก็นี่ครับ ความใฝ่ฝันของจ็อกกี้ครับก็อยากครับ
แชมป์กี่สมัยแล้วจำได้ไหม
ปีนี้ปีที่9ครับ
ฮะ
ปีที่9ปีหน้าจะเอาอีกไหมคะ
ก็
ปีนี้เอาปีนี้ปี 2557จะอีก
พยายามทำให้ดีที่สุดครับ
พยายามทำให้ดีที่สุดเป็นกำลังใจให้นะคะขอบคุณมากเราไปดูแชมป์รองแชมป์คนที่2ชื่ออะไรคะ
ครับผมพร้อมรบจ็อกกี้พร้อมรบอุ่นเจริญครับ วันนี้ผมได้มายืนอยู่จุดนี้ผมดีใจมากครับ ถึงแม้ผมจะไม่ได้เป็นแชมป์ในปีนี้ ผมก็จะพยายามทำหน้าที่ให้มันดีที่สุด แล้วก็ผมอยากขอขอบคุณ ขอบพระคุณท่านอย่างสูง อย่างท่านลุงโลดแสงสตาเจ้าของม้าลุงโลด อยากขอบพระคุณท่านอย่างสูงครับที่ผมได้มายืนอยู่ในจุดนี้ครับแล้วก็ครับผมแล้วก็ที่ อยากขอบคุณอีกท่านหนึ่งคือท่านพลเอกไตรรงค์อินทรทัศน์ครับเจ้าของคอก อัศวโยธินครับที่ได้ ให้การดูแล เมตตามาให้ได้มายืนอยู่จุดนี้อีกท่านหนึ่งครับขอบพระคุณมากครับ
ปีนี้ อยากเป็นแชมป์บ้างไหม
ก็หวังว่าก็ ใจก็คิดอยู่ครับ ก็ครับผม ก็เป็นตาม ดวงตามโอกาสไปครับ
เป็นกำลังใจให้นะคะขอบคุณมากค่ะ
ครับ
ต่อไปวิษณุกรนะคะแนะนำตัวเลยครับ
ผมวิษณุกรขันขวาครับ อันดับ3ครับ ก็ดีใจครับ ที่ได้หนึ่งติดอันดับ ครับผม
แล้วปีนี้คาดหวังยังไงกับปีนี้การเป็นจ็อกกี้
ก็ปีนี้ก็จะพยายาม ทำดีให้ดีที่สุดนะครับครับผม
โอเคปีหน้าปีนี้สิ
ครับช่วยเชียร์ด้วยนะครับ
เป็น
กำลังใจ
เท่าที่ดูกันมานี่นะคือไม่ได้ดูถูก3คนนี่นะจะแตกต่างก็ตรงที่ว่าของเราเนี่ย
อะไรอ่ะ
ช่วยอธิบายให้ฟังหน่อย
มันคืออะไรไอ้ที่ตึบๆเมื่อกี้เนี่ย
มันคือ
เสื้อเกราะครับ
เพื่อ
ป้องกันนะครับป้องกันอุบัติเหตุครับ
เพื่อความไม่ประมาทเมื่อ
ครับใช่ครับ
ต้องใส่หมวกใช่ไหม
ครับผมใช่ครับ
แต่เกราะนี่เราก็ต้องใส่อยู่แล้วนะครับ
ครับผมปลอดภัยดีครับ
ครับมีอะไรจะฝากไหมว่าคนที่ไม่ใส่เกราะอยากให้เขาใส่เหมือนเรา
ก็น้องๆพี่ๆน้องๆก็อยากให้ซื้อมาใส่อะครับมันรัก แบบ ทำให้ตกม้ามันไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่อะครับ
เจ็บก็น้อย
เจ็บก็น้อยหน่อยครับครับผม
save เราอ่ะ
ครับมัน safe ครับครับผม
เห็นไหมคนนั้นก็รู้สึกว่า
ซื้อแล้ว
ซื้อยังครับซื้อแล้วครับเพื่ออนาคตที่ดีของลูกหลานคนที่อยู่ข้างหลังนะครับ
ต่อมาเรามาดู
แทนข้อ
ผู้ฝึกซ้อม ซ้อม ผู้ฝึกซ้อม
นายมานพเกษารัตน์ครับ ผู้ดูแลม้าคอกลุงโลดครับ
สามข้อเลยไหม
ครับ3คอกครับ
มีข้ออะไรมั่ง
มีคอกลุงโลดคอกลุงพัชระแล้วก็ แสงเทียนแล้วก็ระดาวันครับ4คอกครับครับผมก็ขอขอบคุณเจ้านายผมนายลุงโลดแสงสาตาครับที่ให้การปลุกปั้นผมขึ้นมาครับสนับสนุนมากผมมาครับขอบคุณมากครับ
คือมาก็สู้ตลอดเลยอ่ะ
ค่ะตอนนี้เราก็ได้สัมภาษณ์จ็อกกี้แล้วก็ผู้ฝึกซ้อมม้าเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะไป
รอบๆกันนะ
รอบๆนะคะบรรยากาศโดยรอบผู้คนก็เยอะแล้วก็หนาแน่นพอสมควรตอนนี้กรรมการก็พร้อมแล้ว
คุณรุ่งโรจน์แสงสาตราครับได้รับเงินรางวัล 200,000 บาทพร้อมบัตรเกียรติคุณครับเรียนเชิญคุณเกรียงกิจปุญญายน ประธานกรรมการหน่วยการแข่งม้าสมาคมราชกรีฑาสโมสรเป็นผู้มอบครับ ต่อไปเป็นรางวัลผู้ฝึกซ้อมม้ายอดเยี่ยมประจำปีนะครับ ได้แก่คุณมานพเกษารัตน์นะครับ ได้รับรางวัลเป็นจำนวนเงิน 60,000 บาทครับ คุณมานพเกษารัตน์เป็นผู้รับมอบคุณปรีชาชัยศิรินนท์นะครับเป็นผู้มอบครับ ต่อไปนะครับเป็นรางวัลผู้ขี่ม้าแข่งยอดเยี่ยมประจำปีครับได้แก่จ็อกกี้นำศักดิ์เทพนรงค์ครับ ได้รับรางวัล 100,000 บาทพร้อมบัตรเกียรติคุณครับ แชมป์ตลอดกาลครับ คุณ พลเอกฉัตรเฉลิมพลครับเป็นผู้มอบครับกรรมการหน่วยการ ราชนามัยครับ ต่อไปเป็นรางวัลผู้ขี่ม้าแข่งยอดเยี่ยมรองอันดับหนึ่งครับได้แก่จ็อกกี้พร้อมรบอุ่นเจริญ รางวัล 50,000 บาทพร้อมบัตรเกียรติคุณครับคุณพิทูลพุกนสุดเป็นผู้มอบครับ ต่อไปรางวัลผู้ขี่ม้าแข่งยอดเยี่ยมรองอันดับสอง ได้แก่จ็อกกี้วิษณุกรขันขวา ได้รับรางวัล 30,000 บาทพร้อมบัตรเกียรติคุณคุณนิคมอินทุ่ง เป็นผู้มอบครับ